ผู้ดำผู้ดำ ลูกมาอ่านข่าวได้แล้วเพิ่นรอกันอยู่ฮะน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าใจเนอะเข้าใจเนอะ
โอเค
อย่าไปขี้ขานอย่าไปขี้ขาน
ข้าวยังไผ่ก็ว่าบดีหูสักทีอันนี้ขอรับอะไร ไปถามลุงพลเปิ้ลก็บอกเข้าใจ ไปถามลุงเอื้อก็ยังบอกเข้าใจอยากบอกให้คนจึงหลายช่วยกันมาฟัง บางข่าวก็บอกว่ามีสาระข่าวมีสปะจะเฮือยังจะได้ บางข่าวก็เป็นดีเคยเฮ้ยจะเฮือจะได้กับสังคมลมจอย
ผู้ดำมาแล้วครับผู้ดำมาแล้วครับ เฮ้ยนี่มันคอลัมน์อะยังเนี่ย หลายคนฟังแล้วก็บอกให้เข้าใจ ก็คอลัมน์นี้มันเป็นของไผ่เกิดมาได้ใดไผ่เอามันเข้ามา ลองฟังพอมันจึงบ่มีสาระ บางคนก็ว่าเอ๊ะมันบ่ใจกล้าหา ข่าวอันใดก็ปิดไว้ดีแล้วนะก็มาเข็ดแต่ว่ามันออกมาได้อย่างไร ไอ้ผลว่าอีนี่เขาบอกออกแล้วบอลุงเอื้อก็เถียงบอกว่าบัดใจก็หา ก็คอลัมน์นี้เปิ้นมีการเมินมาบ่ได้แต่นะ บ่ได้แต่เนอ ถ้าเป็นอย่างอี้เขาต้องแปลงใจหากันละที่ฟังกับฟังปูนเกิงเพเกิง คนอ่านข่าวก็เป็นสะเบิ้งสะเจิ้งมันอย่างมาเปิงก็สั่งคมล้มจอย เฮ้ยขอล่ำอะไรบางคนฟังแล้วก็บอกเข้าใจมาแปลงเสียงน้อยเสียงใหญ่บอกฮู้ว่าเป็นอะไรยังกันล่ะบางคนก็เป็นดีชอบบางคนเป็นดีใครด่าเขาเอาอย่างอี้ดีกว่าปากันมาฟังสังคมลมจอยเฮ้ยนี่ขอล่ำอะไรบางคนฟังแล้วก็บอกเข้าใจมาแปลงเสียงน้อยเสียงใหญ่บอกฮู้ว่าเป็นอะไรยังกันล่ะบางคนก็เป็นดีชอบบางคนเป็นดีใครด่าเขาเอาอย่างอี้ดีกว่าปากันมาฟังสังคมลมจอย อดเตอเฮาอดเอาเตอครับ
ขี้จุละกะ ขี้จุเหียละก้า
คนฟังเฮาอย่างมานะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ฟังปิ๊กมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกับหลานลุงมอยนายดำหางดาบนักสูบทราบข่าวเจ้าบ้านฉบับนี้สังคมลมจอยหลานลุงมอยจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ข่าวแรกแหกหมานแจกเป็นน้ำจิ้มอาจจะเป็นข่าวแบบนิ่มๆประเดิมกันก่อนเลยกันแล้วกันฮือชื่อหัวข้อข่าวนี้ว่าหมุนกันทั้งโรงพักมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดประทุมธานีเป็นร้านนวดร้านหนึ่งที่อยู่แถวแถวนวนครครับคุณผู้ฟังครับหลายท่านอาจจะได้ฟังข่าวจากทางหนังสือพิมพ์ทางสื่อต่างๆในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะครับซึ่งร้านนวดร้านนี้มีเจ้าของร้านเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาเป็นผู้ดูแลอยู่สมาชิกท่านนี้มีชื่อเล่นนำด้วยตัววอแหวนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านนวดในครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่น่าอดสูเหลือเกินผมบอกขอเล่ากันแล้วกันว่ามันคือเหตุการณ์อะไรอย่างไผ่ใครอยากจะฮู้ถามคนตัววอแหวนคนนั้นที่เปิดร้านนวดอยู่นวนครดูกันแล้วกันในครั้งนั้นครับเมื่อตำรวจได้เข้ามาสอบหาที่มาที่ไปทำให้สมาชิกท่านนั้นหรือว่าคนตัววแหวนท่านนั้นร้องไห้ให้บ่หยุดบ่ยั้งให้เอามันจนจนแทบจะบอกกันเลยว่าให้แบบบ่มีสาเหตุแต่จริงๆมันมีต้นสายและปลายเหตุนะครับเมื่อตำรวจและนักข่าวต่างก็มาปลอบใจพร้อมทั้งสี่ภรรยาต่างก็ปลอบใจว่าบ่ต้องเสียใจจะได้ที่ร้านจะต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆลูกค้าจึงจะมีมาเรื่อยๆคนคนนี้ก็ให้อยู่ตึงบ่หยุดบ่ยั้งเอาไอ้ยังฮึกินกันแล้วก็ตึงตึงให้ตึงกินไปจะนี้จะนั้นแต่ผลสุดท้ายครับได้คำตอบออกมาว่าสมาชิกคนที่ขึ้นต้นด้วยว่าแหวนคนนี้ให้เพราะไอ้ยังที่เปิ้นให้นั้นก็เพราะว่าผมไม่ได้กลัวร้านบ่มีแขกผมกลัวผี
เรื่องมันบอกเป็นเรื่อง เรื่องมันบอกเป็นเรื่อง แต่มันบ่เปลืองสมอง ขอรับรองเรื่องบอกเป็นเรื่อง
ส่วนข่าวสองลองลงมาอันนี้เป็นข่าวที่น่าฮือฮาอยู่พอสมควรเหมือนกันครับคุณผู้ฟังท่านผู้นี้บอกเคยเป็นข่าวมาเลยผมก็เลยหยิบเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับท่านผู้นี้ได้มีโอกาสไปนั่งดริงอยู่กับเพื่อนๆในขณะที่ ย้ายหอไปอยู่แถวนวนครใหม่ๆแต่ก็ยังบ่เคยชินแต่อยากจะสำรวจพื้นที่ตอนเที่ยงคืนโดยประมาณสำรวจว่าสำรวจธรรมดาครับสำรวจตอนเมาครับจากที่เพิ่นนั่งริงอยู่ไปถึงที่หอพักนั้นไกลเกือบกิโลเหมือนกันครับคุณผู้ฟังเปิ้นได้นั่งกินเหล้าขาวโต้ยเปื้อนของเปิ้นไปหนึ่งขวดถ้าจะเมาอะละเหมือนกันครับเตียวไปเตียวไปยิงครับด้วยความยิงบ่ฮ้องวินมอไซค์เพื่อจะเตียวไปเพื่อจะสำรวจเส้นทางสุดท้ายเตียวไปตกต้อเสียต้อนั้นมันซ้ำอยู่ใกล้คาราโอเกะโอ้สาวสำนักครับคุณผู้ฟังครับจะงมหาเกิบในต้อด้วยกันถ้าจะเป็นดีไอเนาะและรองเท้ากู้เก่งของเปิ้นอันตรธานหายไปหนึ่งข้างจะก้มงมหาจะได้กันรู้สึกว่าจะเกรงใจหรือว่าจะอายสาวๆหรือเปล่าก็เลยยอมเอารองเท้าอีกข้างหนึ่งขว้างไปโตยเลยสุดท้ายเตียวตีนเป้าปิกบ้านถามว่าไอเอสทำไมถึงเอารองเท้าแหมข้างหนึ่งขว้างไปทำไมบอกมาเก็บหาแถมวันหนึ่งไอเอสคนนี้บอกว่าไปเถิดทั้งคู่เพราะจะปิกมางมเนอะก็คงจะอายสาวคาราโอเกะแม่นก็ครับไอเอสอันนั้น
ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
ข่าวต่อมาเราไปดูเหตุการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่กันพ้องครับคุณผู้ฟังครับครั้งหนึ่งสมาคมคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสจัดงานสัมมนาแล้วมีสมาชิกเข้ามาร่วมงานสัมมนาในครั้งนั้นกันอย่างครับครั่งกันเลยครั้งนั้นจัดขึ้นที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำนะครับและในขณะเดียวกันนั้นก็มีสมาชิกท่านนี้อีกท่านหนึ่งซึ่งบ่เคยเป็นข่าวเลยนั่นก็คือคุณกิมเสาคำเล่ากับบ่กินเมากับเมาแต่ว่าเสาคำคนนี้หรือว่าไอ้กิมคนนี้กับลงห้องครับคุณผู้ฟังครับโอ้โหงานนี้ทำให้วุ่นวายกันทั้งโรงแรมเลยทีเดียวครับซึ่งไอ้เสาคำได้ไปเคาะห้องปูนเคาะห้องเพเคาะห้องหันเคาะห้องนี้ห้องไอ้มีไหนสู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 เอากันวุ่นวายกันทั้งโรงแรมเชียงใหม่ภูคำกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้เลยกันแล้วกันเปิ้นปาไปไหนเฮ้ยจำตี้เฮ้ยได้ระวังจะกลายเป็นเหมือนแมวพงตัวนี้
ใจคน เฮานั้น ถึงวัน แตกต่างลงจิตลงใจเปรียบเหมือนไก่ตาฟางลงอกลงใจมันบ่เหมือนลงตางปีนาดาบมาสร้างกรรมกระตามเวรบ่ได้ลาเว้นตึงบ่เนียมบอกอาย
จากเจียงใหม่ไปถึงจังหวัดละปูนครับใกล้ๆมานี้นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณเก่งดนัยชัยชนะหรือว่าคุณฮอนของเฮาซึ่งแห่งบักกี้วันที่จะถึงนี้นะครับเพื่อจะได้จัดงานฉลองขึ้นบ้านใหม่กันแล้วแล้วผมก็คิดว่าหลายท่านคงมีโอกาสได้รับการเชิญไปร่วมแสดงความยินดีร่วมกินจิ้นลาบจิ้นแกงด้วยกันที่จังหวัดลำพูนช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจบ่ดีแต่ว่าคุณดนัยชัยชนะหรือว่าคุณฮอนของเฮานี้กับประสบความสำเร็จในการสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตหลังงามงานนี้คุณดนัยหรือว่าคุณเก่งบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านที่ไปร่วมงานถ้าไผ่เข้าไปแล้วจัดหนักจัดเต็มดนตรีวงใหญ่จัดไปอย่าให้เสียขอแสดงความยินดีโดยนะครับ ย้อนกลับมาที่บางปะกอกในกรุงเทพมหานครกันพ่องครับคุณผู้ฟังครับเปิ้นบอกว่าน้ำตาลใกล้มดอย่าให้พี่อดอะไรหาน้ำตาลใกล้มดอย่าให้พี่อดอะไรหาแต่ไอเอกนิสากรของเฮากับเอาน้ำตาลไล่มดน้ำตาลไล่มดนะครับไม่ใช่น้ำตาลใกล้มดน้ำตาลไล่มดมาเป็นน้ำตาลเสน่หาเพื่อไล่เมียอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันมาเมินแล้วหรือเปล่าถึงแต่งยิบผิดยิบถูกเอาน้ำตาลไล่มดมาชงกาแฟให้เมียกินโอ้โหครับงานนี้เข้าโรงพยาบาลไปหลายวันเลยน่าสงสารน้องยุจังเลยเมื่อคุณเอกเอาน้ำตาลไล่มดมาไล่เมียเอาเรื่องนี้ต้องเคลียร์เคลียร์ด่วนนะครับคุณเอกนิสากรเคลียร์ด่วน
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า
ข่าวต่อไปถือว่าใกล้จะลั่นกรสู่ประตูวิวาแล้วนะครับสำหรับคุณลูกเกดสาวน้อย เอ ไอ เอส พร้อมที่จะสละโสดลั่นกรเข้าสู่ประตูวิวาแฮมบักกี้วันนี้โลกสวยด้วยสีชมพูผมว่าหลายท่านคงจะรับรู้และได้รับการกันไปตามๆกันครับแฮมบักกี้วันที่จะถึงนี้แล้วนะครับกับงานมงคลสมรสถามคุณศิรินยาหรือว่าน้องลูกเกดดูกันแล้วกันว่าท่านผู้ใดเป็นผู้โชคดีท่านนี้ได้เป็นคนที่น้องลูกเกดได้ตัดสินใจรับมาเป็นคู่ครองเป็นเจ้าของชีวิตขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจด้วยนะครับจะได้กันแล้วกันทีมงานสังคมลมจอยของเฮาก็ขอฮือฮักกันตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอฮือราบรื่นราบรื่นและราบรื่นไปโดยตลอดครับผิดนิดพลั้งหน่อยจงอภัยฮือกันขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนายอดดวงใจ
วันไม่หาย วันไม่หายพี่เอ๋ย
We are do rock and roll.
ล่าสุดมาแรงครับแสงทางโค้งไปเลยครับหลายๆท่านหลายๆคนที่เป็นสมาชิกของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาครับมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งดนตรีครับที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพในวันที่สิบเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ครับซึ่งงานนี้วงดนตรีวงนี้ชื่อวงว่าสหายงืดนำโดยอาจารย์บอยทิติชัยปัญญานาคอาจารย์ณัฐพงษ์ดานแพ อาจารย์นพนัยกาญจนะอาจารย์โจเอกชัยพุ่มแพงพันธ์และดารารับเชิญครับจากวงไดมอนด์งานนี้ตั้งชื่อวงว่าสหายงืดโอ้โหดำหางดาบมีโอกาสได้ไปเชียร์ครับงานนี้ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวคุณทำได้ดีแล้วคุณได้รับชัยชนะสมแล้วที่คุณได้ สามหมื่น กว่าบาทขอแสดงความยินดีกับทีมงานสหายงืดด้วยนะครับ
ก็โอนอย่างดี ข้าวเจ้าก็มีมากมาย เฮามันเป็นคนไทยพอใจคนลาวฝ่ายซ้ายข้าวหนึ่งกินแล้วสบาย ลูกมาจ่ายข้าวหนึ่งสโล
สังคมลมจอยฉบับนี้ก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ฟังไปก่อนกันแล้วกันขอกราบสุมาภัยสำหรับกำอู้วาจาใดที่แหงไปกาหรือว่ากระทบกระเทือนจะใดกาต้องกราบสุมาอภัยมาณที่นี้ตอยกันแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพร่างกายกันตอยกันแล้วกันช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดำหางดาบกราบลาฉบับหน้าปิ๊กมาเจอกันไหมผมคิดว่าข่าวคงเข้มข้นกว่านี้แล้วก็สดใสยิ่งกว่านี้ฉบับนี้สวัสดีครับ